สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายผ่านแฟนเพจ Facebook ตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ ต้องบอกเลยครับตอนนี้ Facebook อ่ะเขาไม่มีการแจ้งเตือนแล้ว ต้องกราบ ขอ ความกรุณาจากทุกท่านช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ คนละหนึ่งแชร์ก็ยังดี วันนี้ผมมาอยู่ซอยที่เขาเรียกว่าของอร่อยเยอะ แล้วก็ย้ายมาซอยนี้เยอะนะซอยนี้ก็เรียกว่าซอยเท็กซัสนะฮะในสมัยโบราณคนทรงวาดคนเยาวราชเนี่ยจะมากินของอร่อยเนี่ยต้องมาซอยนี้นะไม่ว่าจะเป็นเนื้อแพะโอ้โหอันนี้เก่าแก่โบราณมากนะแล้วก็มีโรงกลั่นเนื้อ มีก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับและนี่ราดหน้าอยู่อีนะครับก็ย้ายมาซอยนี้แล้วรวมไปถึงตรงนู้นนะฮะขาหมูสิริรามาอะไรต่างๆย้ายมาต้นซอยย้ายมาเยอะแต่วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชม มากิน ข้าวต้มฮะข้าวต้มปลาอุ้ยไม่เอาเบื่อแล้วข้าวต้มหอยนางรมเออร้านเนี่ยหอยนางรมสดมากแล้วก็ไม่ค่อยมีคนรู้ว่าเขามีข้าวต้มด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูครับข้าวต้มหอยนางรมแต่ตอนนี้ขอต้อนรับสู่นะครับ บอกต่อลองแวะชิมกับเวิลด์แก๊สนะครับแล้ววันนี้ผมเอาถังแก๊สมาแจกให้ร้านที่มา Live ด้วยสองถังอย่าลืมนะครับใครใช้เวิลด์แก๊สติดต่อเข้ามาได้ถังเหล็กกล้าผ่านมอกแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่งเวิลด์แก๊สขายดีไม่มีหมดไฟใช้แล้วปังดังทุกร้านเลยนะครับเดี๋ยวนี้เรามีแก๊สมาสองถังมอบให้กับร้านที่ Live ด้วยร้านไหนอยากให้เราไป Live สดนะครับติดต่อมาทางเพจได้ทางข้อความและเวิลด์แก๊สจะไปหาคุณที่ร้านนะครับข้อสำคัญตอนนี้ก็มีถังใหม่แปดกิโลกรัมใช้ง่ายกว่าเดิมนะครับย้ายได้อุ่นอาหารได้อะไรเราก็มีนำไปมอบให้ในคลิปอร่อยร้อยเดียวด้วยนะครับเดี๋ยวตามผมมาครับไปดูกันว่าร้านวันนี้มีอะไรน่ากินบ้าง ร่วมสนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas จริงๆซอยนี้ของอร่อยเพียบเลยนะแต่วันนี้แนะนำร้านนี้เพราะว่าอะไรนี่ผมอยากให้คุณผู้ชมมาดูดูหอยนางรมร้านนี้ดิ โหตัวเป้งเลย แล้วได้ยินเสียงไหม เหมือนกับน้ำตกเหมือนกับน้ำตกอยู่ข้างๆซูซ่าซูซ่าไม่ใช่อะไรหรอกเขาใช้แป้งหอยทอดราดลงบนกระทะนี่แล้วหอยทอดร้านนี้นะขอบอกเลยว่าไม่ผิดหวังเขาจะเป็นสไตล์กรอบนอกนุ่มในใช่ไหม อ่ากรอบนอกนุ่มในนี่เห็นไหมนี่เจ้าของร้านพร้อมแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญหน่อยฮะเชิญหน่อยฮะ คุณ
ปุ้ยค่ะ
ปุ้ยนี่คุณปุ้ยเชิญตรงนี้เลยคุณปุ้ยอ่าคุณปุ้ยนะคุณปุ้ยเป็นรุ่นที่ไหนแล้วอ่ะ
รุ่นที่สามค่ะ
รุ่นที่สามเป็นรุ่นที่สามแล้วร้านเนี่ยจริงๆนะผมแนะนำให้มากินแล้วไม่ควรพลาดคือข้าวต้มหอยนางรมเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะไม่เหมือนใครเพราะอะไร
มาเอ่อตั้งแต่รุ่นอากงแล้วเป็นคนคิดสูตร
เป็นคนคิดสูตรขึ้นมา
ใช่ค่ะพ่อหนู
ทำไมตัวใหญ่จัง
ช่วงเป็นมันเป็นหน้าค่ะ
มันเป็นหน้า
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดหน้าช่วงใหญ่ก็จะใหญ่ตลอดเลย
ถ้า ตัวใหญ่รอเลย
ใช่ ถ้าเกิดเล็กก็คือเล็กเลย
ถ้าเกิด แล้วถ้าเกิดอยากกินตัวใหญ่ต้องมาเดือนไหน
อ่า ช่วงประมาณปลายปลายปีค่ะ
ปลายปี
ก็คือช่วงเนี้ยแหละ
ช่วงนี้นะฮะ
จะจะถึงปลายปีเลย ไปถึงประมาณมกรา
อ่าช่วงนี้ หน้าหอยนางรมเลย
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณตุลาไปต้นไปเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปถึงปลายปีต้นมกราเนี่ยจะได้หอยตัวใหญ่ๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ขายตรงนี้กี่ปีแล้ว
อ่า น่าจะประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีอะค่ะ ก็รุ่นสามอะ
สี่สิบ อ๋อรุ่นสามอ่ะ
ตอนนี้หนู สี่สิบ กว่าแล้วอะค่ะ
โอ้โห แล้วรุ่นอากงอ่ะ
ใช่ ถ้ารวม ๆ แล้วก็น่าจะ หกเจ็ดสิบ
แล้วอะไรที่แบบว่าคนมาแล้วต้องไม่พลาดไอ้ไอ้ข้าวต้มนี่มีทีหลังหรือเปล่า
อ่า ต้ม ข้าวต้มก่อนค่ะ ก่อนหอยทอด
ข้าวต้มก่อนก่อนหอยทอดอีกเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เฮ้ยเรานึกว่าหอยทอดก่อนข้าวต้ม
ข้าวต้มก่อนค่ะ
ข้าวต้มก่อนด้วย
ใช่
แสดงว่าพวกน้ำทรงน้ำซุปเนี่ยเป็นศูนย์ในรุ่นนู้นแล้ว
ใช่ค่ะ ใช้น้ำข้าวค่ะ
อ๋อ
ใช้น้ำข้าว
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวไม่ได้ใช้น้ำต้มแบบ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ หนูต้องหุงข้าวแยกก่อน ให้ข้าวไม่สุก แล้วถึงจะเอามาลงเตาอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าข้าวไม่สามารถกินได้ ถ้าเกิดต้มรอบแรกไม่สามารถกินได้ เพราะมันยังดิบอยู่
เฮ้ย
แล้วเราค่อย ค่อยเอามาปรุงต่างหาก เพื่อใช้น้ำข้าวมาช่วย
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยกรรมวิธีมันแปลกมากนะคือต้องต้องยัง
ค่ะ ตั้งก็ตั้งแต่รุ่นอากงหนูอะ
ทำแบบนี้มาตลอด
ใช่ค่ะ
อ๋อเอาไม่ใช่แบบต้มก็ต้มทั่วไปเอาข้าวสวยมาใส่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ตายแล้วแล้วใช้น้ำข้าวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
มาทำเป็นน้ำซุป
ใช่ค่ะมันถึงจะออกเป็นน้ำข้น
โอ้โห
ไม่ใช่น้ำใส
อ๋อ ออกเป็นน้ำข้น
ใช่ค่ะ
เออเฮ้ย แปลกดีอะคุณผู้ชมผมต้องบอกไงว่าวันนี้พาคุณผู้ชมมากินข้าวต้มหอยนางรมร้านเนี่ยเขาไม่เหมือนร้านอื่นเลยอันที่หนึ่งคือใช้น้ำข้าวเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าอันที่สองคือดูหอยอ่ะพามาดูหอยหน่อยโอ้โหนี่
อันนี้หอยคือจะพิเศษ อันนี้คือจะธรรมดา
นี่คือพิเศษเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
พิเศษอันนี้คือธรรมดา
ใช่ค่ะ
อ่านี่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 ดูเห็นไหมตัวใหญ่เลยนอกจากนั้นมีปลาอะไรฮะนี้
อ่า ปลากะพงค่ะ ปลาอย่างเดียวค่ะ ปลากะพง
อันนี้ใช้ปลากระพงอย่างเดียวแล้วนี่ก็
หอยแมลงภู่ค่ะ
หอยแมงภู่
ใช่ค่ะ
อ่านี่นี่นี่ฮะคุณผู้ชม ทีนี้เดี๋ยวเรามาถามน้องปุ้ยดีกว่าว่าที่ร้านเนี่ยมีเมนูอะไรบ้าง
อ่าเนี่ยค่ะจะ
ถ้าเกิดจะมากิน
จะ จะ present ก็คือรูปเลยค่ะ
อ่าตามรูปนี้เลยนะ
เวลาคนนอกมาอะไรหนูก็จะให้ present เป็นรูปเลยค่ะ
เมื่อกี้ฝรั่งเดินมาดูนี่ชี้ตามนี้เลย
ใช่ค่ะ
นะนี่อันนี้คือ
นางรมสุกค่ะ
อันนี้หอย
มันจะรวมอยู่ในแป้งเลยค่ะ
อันนี้หอยนางรมอยู่ในแป้งเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มันจะสุกๆ
อ่าแล้วอันนี้
อันนี้คือข้าวต้มหอยค่ะ
ข้าวต้มหอยที่เราคุยกันเนาะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคุณผู้ชมน้ำมันจะเป็นข้นๆนะอันนี้รูปหลายปีแล้วอ่ะมันก็เลยอาจจะไม่ชัดจริงๆน้ำจะเป็นข้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะรูปหลายปีแล้วค่ะ เป็นสิบปีแล้วค่ะรูปนี้
เป็นสิบปีแล้วอันนี้ต่อมาเป็นปลาลูกจิ้ม
<chuckles> ใช่ค่ะ
อ่าหูนี่นี่นี่บึ้มเลย
อันนี้คือหอยนางรมแป้งกรอบค่ะ
แป้งกรอบ
แป้งกรอบ อ่า มีแป้งแล้วก็โรยด้วยหอยนางรมค่ะ
ส่วนตัวนี้
อันนี้หอยแมลงภู่ค่ะ
หอยแมงภู่ทอดกรอบเนาะ
อันนี้คือออกส่วนแป้งนิ่มๆค่ะ
อ่านี่เขามีออส่วนด้วย แล้วถ้าเกิดบอกเอ้ยเราจะกินข้าวต้มปลาได้ไหมมีนี่ไงเขามีปลาด้วย
มีค่ะข้าวต้มปลา สีน้ำก็จะเป็นข้นๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
เออผมชอบตรงเนี้ย ส่วนใหญ่นะข้าวต้มปลานะ เขาก็จะ present กันว่า อ่าน้ำซุปเชงเชงใช่ไหมเดี๋ยวพี่ปุ้ยหันทางนี้นี่อ่าน้ำซุปเชงเชง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าร้านเนี่ยน้ำซุป
จะข้นๆ
ข้นข้น
ใช่ค่ะ
เออเออแปลกไหมน้ำซุปข้นข้นอ่ามา
สีน้ำของหนูจะไม่ใส
ไม่ใสเลยนะ
ไม่ใสค่ะ จะเป็นสีขุ่น
สีเหมือนน้ำข้าวอ่ะ
ใช่ค่ะสีจะขุ่นค่ะ
ใช่ไหม เออแล้วคนกินเขางงไหม
งงค่ะ หลายคนก็งง หนูก็จะบอกว่าเออร้านหนูเป็นเอกลักษณ์ก็คือข้าวต้มปลาน้ำข้น
ข้าวต้มปลาน้ำข้น
ใช่ค่ะ
เนี่ยพวกคุณ
เนี่ยป้ายหนูก็ยังบอกเลยข้าวต้มปลาน้ำข้นป้ายสีขาวอันนู้นนะคะ
อ่าเนี่ยเขาเขียนไว้ข้าวต้มปลาน้ำข้นคือบางทีเรากินแต่ข้าวต้มปลาน้ำใส
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ร้านดังๆใสหมดนะ
ใช่ค่ะ ของหนูข้นหมดเลยทุกป้ายจะเขียนเขียนว่าน้ำข้น
ร้านนี้ก็ดัง อ๋ออ๋อแล้วแยกส่วนกันไหมฝั่งนี้หอยทอดใช่ไหม
ใช่ค่ะฝั่งนี้เขาข้าวต้ม
นี่นี่ขอขออนุญาตมาดูหน่อยเนาะ นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่ปุ้ยตักให้ดูหน่อยนี่อ๋อจะจะเอาข้าวมาทำแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้คือข้าวสุกแล้ว แต่ถ้าเกิดยังไม่สุกก็คือจะต้องเอาหม้อข้าวที่เราหุงรอบแรก
อ๋อ อ่า
มาเพื่อมาใส่ในนี้ มันเป็นสองกรรมวิธีค่ะ
อ่ากรรมวิธีแรกคือเอา
อ่า ต้มข้าวก่อน
ต้มข้าวก่อน
ใช่ ต้มข้าวให้มันเป็นข้าว
อ่า
กึ่งดิบกึ่งสุก
อ๋อแบบกึกกึก
เพื่อที่จะเอามาใส่ในนี้ให้มันสุก
อ๋อมาใส่ในนี้ให้มันสุกในนี้
เพราะใช่ เพราะเราใช้ข้าวสวยเราเอามาใส่ในนี้เลย มันจะทำให้ข้าวเละ มันจะไม่ใช่ข้าวต้ม มันจะเป็นโจ๊กค่ะ
อ๋อ
เราต้องการเมล็ดข้าวที่มันเป็นเม็ด
ให้เป็นเมล็ดแบบนี้
ใช่ค่ะ
แล้วตัวน้ำข้าวนี่ก็ใช้น้ำตัวนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วน้ำซุปอ่ะ
ถ้าถ้าเกิดน้ำซุปเนี่ยมันจะเป็นน้ำใสเห็นป่ะพี่ถูกป่ะใช่
อ่าใช่
แต่ของหนูต้องการให้เป็นน้ำข้น หนูก็ต้องใส่น้ำข้าวลงไป เพื่อจะให้มันข้น
อ๋อ
น้ำข้าวมันมันมีวิตามินกับร่างกายเราอยู่แล้ว
เออใช่
ใช่ค่ะ
น้ำข้าวมันจะมีวิตามินนี่ก็เลยเอามาทำเป็นน้ำซุปด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้แต่ว่า
คือแยกแยกแยกน้ำแยกข้าวกับน้ำออกมาเลยค่ะ
แยกน้ำ เออ
อ่าต้องทำก็หนูก็มีนะข้าวต้มอะค่ะใช่ค่ะ
แฟนประจำเยอะไหม เออแฟนประจำข้าวต้มเยอะนะคุณผู้ชมเนี่ยเรามาดูเรื่องราคากันบ้างดีกว่าตอนนี้หอยทอดจานเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ค่ะ หอยแมงภู่เจ็ดสิบค่ะ
หอยแมงภู่เจ็ดสิบ
หอยนางรมร้อยหนึ่งค่ะ
หอยนางรมร้อยหนึ่งออส่วน
ข้าวต้มปลาร้อยหนึ่งอ่าหอยนางรมทุกอย่างคือร้อยหนึ่งหมดค่ะ
อ๋อร้อยหนึ่งหมดเลย
อ่าใช่ ถ้าเกิดพิเศษก็แล้วแต่เราจะสั่ง
อ๋อแล้วข้าวต้มปลา
ร้อยหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ข้าวต้มหอยนางรม
ร้อยหนึ่งค่ะ
เออราคาก็อยู่ที่แบบว่าหนึ่งร้อยบาท
ใช่ค่ะ
ไม่ได้แพงมากกว่านี้เลยมาตรฐานอยู่ที่ร้อยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นหอยทอดปกติหอย
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
ค่ะ
โอ้ขายราคานี้ก็ใช้ได้เลยนะคือหมายถึงว่ามันไม่ได้แพงเกินไป
ค่ะ
แล้วมันก็ได้กินวัตถุดิบที่ดีๆแบบนี้ด้วยนะฮะอ่ะวันนี้ใช้เวิลด์แก๊สมานานยังครับ
ค่ะ โอ้ใช้มาตั้งแต่เขารุ่นรุ่นรุ่นอากงเหมือนกันค่ะ
ก็ใช้มานานแล้วเนาะ
ต้องมีนานมากยาวนานสุด
นี่คุณผู้ชมถังเบ้อเร่อเลยนะใช้อยู่นะถังเบ้อเร่อเลยถังนี้ก็ถังเบ้อเร่อเลยนี่นี่นี่เห็นไหมผมมาเพราะว่าใช้เวิลด์แก๊สด้วยนะฮะ แล้วก็ไม่พอวันนี้ผมเอามาให้อีก สองถังเลย ให้อีกสองถังให้ที่นี่เอาไว้ใช้เลย
ๆขอบคุณนะคะ
ในฐานะที่เป็นร้านอร่อยในเท็กซัส
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็ยังเป็นแฟนประจำเวิลด์แก๊สวันนี้มอบให้พี่ปุ้ยนะนี่
ค่ะ
เดี๋ยวเราขออนุญาต present หน่อย present หน่อยนะฮะนี่เอาเอามานี่อ่านี่เรามีตุ๊กตาน้องเติมสุขนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มอบให้ด้วยนะครับนี่แล้วก็ขายดีครับไม่มีหมดไฟนะครับใช้แล้วปังดังทุกร้าน แก๊สหมดอย่าลืมกดสั่งเวิลด์แก๊สถังเหล็กกล้าผ่านมอกเขามีทั้งขนาดสิบห้ากิโลคุณผู้ชมแล้วก็มีแปดกิโลนะครับเป็นถังแบบว่าใช้แล้วเปลี่ยนง่ายด้วยนะครับแล้วก็ใช้ง่ายพกพาสะดวกและถ้าเกิดเป็นร้านค้าเนี่ยสั่งถังใหญ่ได้เลยเนาะ
ค่ะ
ปกติสั่งแก๊สร้านไหนฮะ
อ่าวงอยู่วงที่สองค่ะ
อ๋อวงเวียนยี่สิบสอง
ใช่ค่ะ
อ๋อสั่งตรงวงเวียนยี่สิบสองนะคุณผู้ชมนี่วันนี้เรามาให้สองถังเลยฝากใช้ต่อยาวๆเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ไว้ใส่ทิชชู่
ค่ะ
ไว้บริการลูกค้าได้แล้วก็เดี๋ยวพี่ตี๋อ้วนขออนุญาตติดสติกเกอร์
ค่ะ ได้ค่ะ
หน้าร้านเปลี่ยนให้ใหม่
ได้ค่ะ
นะครับนี่บอกต่อลองแวะชิมกับเวิลด์แก๊สแล้วเดี๋ยวเรามาดู เขาทำข้าวต้มหอยนางรมน้ำข้น บอกต่อลองแวะชิมกับเวิลด์แก๊สตี๋อ้วนชวนหิว พาคุณมากินละ ร้านอยู่ซอยเท็กซัสนะฮะ เปิดกี่โมงครับพี่
สิบเอ็ดโมงจ้ะ
สิบเอ็ดโมงเขาก็เปิดแล้ว ปิดกี่โมง
สองทุ่มจ้ะ
สองทุ่มนะฮะ มีวันหยุดไหม
หยุดสงกรานต์กับเจจ้ะ
หยุดสงกรานต์กับเทศกาลกินเจ นอกนั้นเปิดทุกวันนะ เปิดทุกวัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมแวะมานะครับ อย่าลืมแวะมาอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งรอดีกว่า เขาเตรียมของให้เรากินแล้ว คุณอาจจะเคยกินข้าวต้มปลามาเยอะแล้ว ผมแนะนำมาร้านนี้ หอยนางรมเนี่ยเขาแค่สะดุ้งน้ำเดือดๆนะ น้ำซุปเดือดๆนะ โอ้นี่ เดี๋ยวผมขอชิมน้ำซุปก่อน เฮ้ย ข้าวต้มปลาส่วนใหญ่มันน้ำใสนะ อันนี้น้ำข้น มันอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นแบบแนวเชงเชงอ่ะ มันก็จะข้นๆหน่อย เหมือนเราซดน้ำข้าวต้มอ่ะ แต่ว่ามีรสชาติ อืมอันนี้คือน้ำเขาหอมพริกไทย กินสดๆก็อร่อย แต่เขามีน้ำจิ้มให้นี่
ใช่ค่ะ เป็นเต้าเจี้ยวบดอย่างดีค่ะ
เต้าเจี้ยวบดอย่างดี ใส่ลงไปในข้าวต้มด้วย แบบนี้ฮะ หอยนางรมหวานมาก สดมาก ขอบอก โอ้แนะนำเลย เฮ้ยดีงามมาก หน้านี้ต้องมากิน มาดูนี่ออลัวออลัวออลัวเขาเนี่ยเห็นไหม แถวเนี้ยนะ แถวเนี้ยเอาจริงนะ ทำออส่วนออลัวโคตรอร่อยเลย เออ แถบแถบเนี้ย
อันนี้คือเอาส่วนแป้งนิ่มนะคะ
เออเนี่ย
อันนู้นคือเอาหลวงแป้งกรอบ
อ๋อนี่แป้งกรอบนี่แป้งนิ่มนะ อันนี้แป้งนิ่มนะ แป้งนิ่มแป้งนิ่ม แป้งนิ่มเขาดูสิคุณผู้ชม แป้งจะน้อยๆนะ แป้งน้อยๆนะ นิ่มๆแบบนี้ อันนี้
อันนี้คือหอยแมงภู่ค่ะ
หอยแมงภู่ทอดมาแล้ว นี่กรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยวเราชิมแป้งนิ่มก่อนนี่แป้งนิ่ม โคตรดี ใครที่แบบว่ารักษาเชฟอะไรเนี้ย แป้งเขาไม่ได้จ๋านะ แป้งเขานิดหน่อยนะเนี่ย แล้วมันจะเป็นแป้งนิ่มอ่ะ เนี่ย ตึงหนืดแบบเนี้ย ผมก็ชอบกินเลยอ่ะ ผมเป็นคนไม่ชอบกินหอยทอดกรอบมากนะ ผมชอบกินแบบตึงหนืดแบบเนี้ย อืม น้ำจิ้มหน่อย โอ้โห นี่ อันนี้ออรัวแป้งกรอบ แป้งกรอบเขาก็ จากการเอาช้อนลงไปเนี่ยก็ไม่ได้กรอบจ๋านะ ออรัวแป้งกรอบ ที่ดีคือร้อยเดียวเองนะ ร้อยเดียวจานละร้อยอ่ะ อันดับแรกที่มันชนะเลิศนะคือหอยมันสด พอหอยมันสดเนี่ยอร่อย น้ำจิ้มดี ตัวแป้ง แป้งนิ่มก็แป้งน้อยๆ อืมมาลองหอยทอดมั่ง โอ้ร้านนี้นะคุณมาเยาวราชเท็กซัสนะแวะเลย อยู่ฮวด อยู่ในซอยเท็กซัส ใกล้ๆอยู่อีนะ แล้วก็เยื้องๆกับเท็กซัส สุกี้บะหมี่เนี่ย นี่โอ้โหนี่อันนี้หอยทอดเขา โหน้ำจิ้มเขาก็อร่อยว่ะ เฮ้ยดีเลยนะเขาบอกเลยนี่ ไอ้ยะ คุณผู้ชมเอ้ย แวะมานะ เวิลด์แก๊สกับตี๋อ้วนแนะนำเนี่ย ไม่พลาดเลยอยู่ฮวดซอยเท็กซัสเยาวราชเอาเบอร์โทรไป ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สองโทรหาคุณปุ้ยได้เลย อืแล้วมาลองนี่ ข้าวต้มหอยนางรม แบบว่า สด ไม่รู้ช้อนไหนช้อนไหนแล้วเนี่ยอ่ะนี่ วันนี้แบบอิ่มเอมเปรมปรีปลื้มปิ่มมาก อร่อยมากอยู่ฮวดซอยเท็กซัสแวะมาไม่ผิดหวังขอบคุณมากช่วยกันแชร์ด้วยนะครับขอแชร์เดียว แชร์เดียวก็ได้แชร์ไปของอร่อยแบบนี้จะได้เห็นกันไปนะฮะ
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas